เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายแล้ววันนี้ กับราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆปีศาจแดงครับ พวกเราคือแชมเปี้ยนครับในศึก เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับยูไนเต็ดทำได้ล้ม แมนซิตี้นัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์เมื่อคืนที่ผ่านมาชนะ สองต่อหนึ่ง ครับ ได้ประตูจากกานาโช และก็ไมนูนะครับแมนซิตี้ตีไข่แตกได้ลูกเดียวจากเจเรมี่โดกูครับ แล้วก็ยูไนเต็ดปิดจ็อบไปได้ในช่วงท้ายรักษาผลการแข่งขันที่ต้องการ มีหลายประเด็นน่าพูดถึงกันนะครับยูไนเต็ดไม่มีคาเซมิโร่ทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกมนี้เนื่องจากมีอาการกล้ามเนื้อตึงระหว่างวอร์มอัพนะครับ ตอนแรกเขาจะอยู่ในที่มานั่งสำรอง แต่ว่าพอเจ็บระหว่างวอร์มไปก็จะเป็นคามาร่าขึ้นมาที่มานั่งแทน ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราแมนยูสู้ตายด้วยนะครับ ฉลองแชมป์ไปด้วยกันขอบคุณมากครับ แต่แท็กติกวิธีการที่วางมาต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ กับวิธีการเล่นที่เน้นการรัดกุมปิดตรงกลาง รอจังหวะโต้กลับเล่นหลังลาย แล้วก็โจมตีซิตี้ได้ได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกเอริกเทนฮากได้ตัวหลักกลับมาเกือบสมบูรณ์เกมนี้พอดีครับ ก็ได้มาร์ติเนซกับวารานมาจับคู่กันอีกครั้งหนึ่ง ขวาเป็นบิซาก้า ซ้ายเป็นดาโล ผู้รักษาประตูโอนาน่าครับ ส่วนเกมตรงกลางซื้อความสดใหม่ของโซเฟียอัมราบัตเล่นกับคอบบี้ไมนู สกอตต์แมคโทมิเน่ แล้วก็บูโน่แฟนเดสครับ ส่วนนั้นบนกานาโชกับแรชฟอร์ด รอโจมตีหลังลาย เกมนี้ทำให้นึกถึงวิธีการที่อตาลันตาจัดการกับเลเวอร์คูเซ่นนัดชิงชนะเลิศรวมถึงจัดการกับลิเวอร์พูลนะครับ คือเทนฮากวางเกมตรงกลางให้แน่นเข้าไว้ มีมิดฟิลด์สี่คนคอย combo เล่นร่วมกัน อัมราบัตยืนต่ำสุดครับ คอยปัดกวาดหน้าคู่เซนเตอร์ แล้วก็ให้แบ็กสองฝั่งเนี่ยไม่ต้องเติมสูงมาก รับผิดชอบเกมรับเป็นหลัก ขึ้นมาแค่กลางสนามเท่านั้นเพื่อป้องกันเกมรุกของซิตี้ แล้วก็ทำได้ดีครับทั้งบิสก้าและก็ดาโล วันนี้ขอชื่นชมไปที่คนแรกก่อนคือโซเฟียอัมราบัตที่แม้ว่าจะไม่รู้ว่าได้อยู่กับทีมต่อหรือเปล่า อาจจะต้องปล่อยกับฟิออเรนติน่าไปถ้าไม่ใช่ออปชั่นซื้อขาด แต่ว่าอัมราบัตทำได้ดีมาก โดยเฉพาะ การตัดเกมไล่บอลช่วยแบ่งเบาผู้เล่นในเกมรับ สังเกตดูวันนี้เออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์แทบจะไม่ได้จบสกอร์ในกรอบเขตโทษเลยมีจังหวะเดียวคือตอนครึ่งหลังที่ได้ยิงชนคานไปนะครับที่เหลือทั้งอัมราบัตวาราและมาร์ติเนสตัดฮาแลนด์ออกจากเกมไปได้ ซึ่งเป็นตัวอันตรายที่สุดของซิตี้ในเวลานี้ พอเกมตรงกลางและแดนหลัง แน่นแล้วนะครับเหลือแค่จังหวะตอบโต้ซิตี้ที่ต้องทำให้ดีทำให้แม่นแล้วก็จบสกอร์ไม่ใช้โอกาสเปลืองซึ่งวันนี้ยูไนเต็ดทำได้ครับลูกยาวๆหลังลายของดาโลที่เหมือนจะเป็นลูกซ้อมมาแล้วเนี่ยทิ้งไปกดดันกวาดิโอที่หม่งคือหลังไม่ดีครับไม่ได้ให้เสียกับออเตก้าออกมากักกันแล้วก็หม่งกลับไปกระโชกแปรเผาขนเข้าไปเป็น หนึ่งศูนย์ ยูไนเต็ดบ่งบอกว่าหลังลายเริ่มทำงานแล้วจริงๆหลังลายเริ่มทำงานมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับที่วอลเกอร์ได้ดวลกับแรชฟอร์ดเวลาทิ้งบอลไปด้วยความยาวของสนามเวมบลีย์ที่มีหลังลายค่อนข้างเยอะสามารถโจมตีได้ถ้าเช็คล้ำหน้าดีๆนะครับแล้วยูไนเต็ดก็เล่นงานพื้นที่ตรงนั้นซิตี้เนี่ยมีแค่วอลเกอร์คนเดียวที่ดูจะเร็วกว่านักเตะตัวรุกของยูไนเต็ดแล้วก็เป็นวอลเกอร์ที่สกัดกั้นไปหลายครั้ง โอกาสครึ่งแรกของแมนซิตี้มีแค่จังหวะเดียวครับที่ยิงเข้ากรอบก็คือจังหวะของแบรโดซิลวาที่เหลือเนี่ยเกมรับของยูไนเต็ดทั้งวารานมาร์ติเนสช่วยปกป้องไว้ได้มีลูกหนึ่งที่อันตรายก็คือจังหวะสอดของโควาซิชที่เปิดหักเข้าในมาแต่ไม่มีตัวจบไมนูเก็บรับกินได้นะครับต้องชื่นชมไปที่แบ็กสองฝั่งก่อนทั้งดาโลและบิซาก้ามีสมาธิที่ดีขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลครับปิดพื้นที่ในกรอบเข้าแล้วซ้อนคนหนึ่งกับ แบ็กแล้วก็ปีกโดยที่มีอัมราบัตเป็นคนคอยสกรีนบอลอีกทีรวมถึงเซนเตอร์ด้านในพอช่วยกันเล่นปิดพื้นที่ได้แล้วเนี่ยซิตี้ก็พยายามจะต่อบอลอยู่อย่างนั้นในครึ่งแรกครับไม่พยายามเปิดบอลครอสบอลเข้าไปก็ทำให้เจาะไม่เข้าแม้ว่าพวกเขาจะครองบอลเยอะกว่าก็ตามส่วนลูกที่สองที่แมนยูไนเต็ดหนีห่างออกไปเนี่ยเป็น play ที่สวยมากครับจังหวะที่มาคัสแรชฟอร์ดวางทะแยงมุมไปให้กับกานาโชที่อยู่แนวกว้างเป็นลูกซ้อมอีกแล้วครับเทนฮากเลือกซื้อวิธีการนี้แล้วก็ทำได้แบบที่ต้องการเลยกานาโชจี้เข้าในมาฝากมาที่บรูโน่แฟร์นันเดสจ่ายจังหวะเดียวไมนูเนี่ยเติมขึ้นมาในจังหวะพอดีเป๊ะและยิงผ่าน ออเตก้าเข้าไปครับเป็น สองศูนย์ พออัมราบัตยืนต่ำให้มีสกอตแมคโทมิเนที่เป็นตัวพลังงานคอยตันคอยบดบี้แล้วก็คอยทะลุขึ้นมาเป็นบางครั้งเนี่ยทำให้คอบบี้ไมนูมีอิสระในการเล่นมากขึ้นครับแต่จังหวะสอดเข้าพื้นที่สุดท้ายคอยมาช่วยกับบูโน่ยูไนเต็ดวางวิธีการมาถูกทำได้แบบที่ต้องการจบสกอร์เฉียบคมแล้วไมนูเนี่ยโดดเด่นเกินอายุครับทั้งจังหวะการยิงประตูการเก็บบอลพลิกบอลทำให้คิดถึงลักษณะการขึ้นเกมคล้ายๆกับ เจอลิเวอร์พูลที่ชนะ สี่สาม จังหวะของไมนูพลิกหลบดึงจังหวะให้นิ่งดึงตัวประกบแล้วก็จ่ายบอลให้แม่นยำอีกอย่างที่ต้องชมยูไนเต็ดคือวันนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่เตะทิ้งเตะขว้างจะพยายามต่อบอลขึ้นมาหรือมองหาตัวเพื่อนที่พร้อมรับบอลก่อนและก็จ่ายไปสังเกตจากเกมรับและก็เกมตรงกลางครับจะทะลุด้านบนหลายๆครั้งเพื่อจะให้ได้บุกต่อไม่เสียการครองบอลเร็วเกินไปให้ซิตี้กลับมาบุกอีกครั้ง จุดนี้ก็ต้องชื่นชมเอริกเทนฮากด้วยที่วางแผนมาได้รัดกุมและแน่นอนครับส่วนเกมด้านหลังเนี่ยวารานกับมาร์ติเนสปกป้องพื้นที่ในกรอบดีมากๆทำให้ ซิตี้เข้าไปด้านในค่อนข้างยาก วารานเนี่ยเก็บลูกโด่งได้เกือบหมด เช่นเดียวกับดาโลที่มงสกัดได้หลายครั้ง พอมาถึงครึ่งหลังโอนาน่าเป็นคนที่เซฟช่วยสำคัญไว้เยอะมากๆครับ จังหวะยิงไกลของผู้เล่นแมนซิตี้จังหวะพุ่งปัดหล่อๆมาโดนโดกูยิงไปหนึ่งลูก ซึ่งเป็นจังหวะที่ยิงเสียบมุมจริงๆครับโอนาน่าพยายามปัดทิ้งแล้วแต่ปัดออกนอกกรอบไม่ได้พยายามปัดแล้ว แต่บอลก็ยังซุกเข้าหน้าต่างเหลี่ยมในไป โอนาน่ามีความมั่นใจมากขึ้นครับกว่าต้นฤดูกาลดูจากจังหวะออกบอลพุ่งปัดแล้วสีหน้าแววตาที่เขาสู้เต็มที่เพื่อทีมมีจังหวะดึงช้าดึงเร็ว เป็นแชมป์แรกของโอนาน่าในสีเสื้อปีศาจแดงครับ แล้วเขาก็ล้างแค้นแมนซี่ได้สำเร็จจากปีที่แล้วเนี่ยแพ้แมนซี่ในเกมที่ต้องเล่นให้กับอินเตอร์นี่ครับแล้วก็โดนจอห์นสโตนยิงเข้าไป ขอชื่นชมดาโลกับบิสก้าต่ออีกหน่อยครับผมว่าบิสก้ามีสมาธิมากกว่าเกมก่อนๆอยากเห็นได้ชัดเหมือนถูกกระตุ้นมาเสียบบอลได้แม่นยำในการดวลกับโดกูแม้ว่าจะเจองานยากครับต้องให้อัลบัตมาซ้อนบ้างกานาโชมาซ้อนบ้างแต่ว่าบิสก้าวันนี้รับผิดชอบหน้าที่เกมรับเป็นหลักและก็ป้องกันได้ดีประมาณนึงเลย บวกกับครึ่งหลังซิตี้เน้นการครอสบอลมากขึ้นใช้ความสามารถของโดกูครับแล้วก็ใช้ความสามารถของปีกอย่างแบรโดซิวา ส่วนดาโลเนี่ยฟอร์มดีมาตั้งแต่ในพรีเมียร์ลีกช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับมั่นใจมากขึ้นจังหวะออกบอลจังหวะแกะ pressing จังหวะพัฒนาในการจ่ายบอลรวมถึงคุมพื้นที่ในกรอบเป็นนักเตะที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในฤดูกาลนี้แล้วก็น่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปครับกับความพยายามที่เขาทุ่มเทเพื่อสโมสร บูโน่แฟนเดสกับคอบบี้ไมนูลงตัวมากๆกับประสบการณ์ที่บูโน่มีและความสดใหม่ของไมนูวันนี้บูโน่ภาษากายดีมากครับเหมาะกับเกมนัดชิงที่มีสมาธิให้บอลในจังหวะที่ถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วมีการสื่อสารที่ดีกับเพื่อนนะครับบางจังหวะเขาอยู่ไกลจากลูกบอลก็คอยชี้บอกให้น้องๆเนี่ยตามเข้าไปประกบหรือบางจังหวะหาช่องดีในการสอดเข้าพื้นที่สุดท้ายและจังหวะโต้กลับเร็วยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้เป็นรองในเรื่องของการตอบโต้ในจังหวะสุดท้ายเลยเพราะโอกาสในการยิงเนี่ยมีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะแค่ครองบอลน้อยกว่าแต่จังหวะตอบโต้ให้เห็นเนี่ยมีได้น้ำได้เนื้อไปหลายช็อตโดยเฉพาะจังหวะที่ต้องให้ออเตก้ารวมถึงกองหลังของซิตี้เนี่ยเจองานยากนะครับ การ์นาโชกับการมาเล่นปีกขวาดีกว่าปีกซ้ายอย่างเห็นได้ชัดครับเทนฮากตัดสินใจถูกต้องที่ส่งการ์นาโชมาเล่นขวาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมาช่วงที่การ์นาโชเล่นขวาในทีมทำได้ดีนะครับแล้วก็วันนี้ซื้อเกมด้านขวาอีกครั้งเล่นแนวกว้างจี้เข้าในใช้สปีดดวลกับกวาดิโอแล้วก็เจาะอาคารยี่ แม้ว่ามาคาส แรชฟอร์ดจะยิงประตูไม่ได้ในเกมนี้แต่การทะลุทะลวงของเขารวมถึงการใช้สปีดและก็พยายามดวลกับคาร์วอลเกอร์เนี่ยทำให้เกมยูไนเต็ดไม่เป็นรองเลยครับซื้อใจด็อกเตอร์ที่วันนี้เล่นบอลง่ายๆไม่ห่วงบอลจนเกินไปเป็นอีกอาวุธหนึ่งในจังหวะโต้กลับครับแล้วก็ทำให้มีทางเลือกหลากหลายทางด้านขวาด้านซ้ายครึ่งหลังในแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนสี่คนนะครับเอาอีแวนลงมาแทนมาร์ติเนสฮอยลุนแทนแรชฟอร์ดลินเดเลิฟแทนกานาโชแล้วก็เมาส์แทนกับสกอตแม็กโทมิเน่ซึ่งเปลี่ยนได้เกือบถูกต้องทั้งหมดครับมาร์ติเนสมีอาการตะคริวขึ้นแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับส่งอีแวนที่มีความเก๋าลงมาช่วยกับวาราน แต่ว่าคนที่สองเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากกับการที่เอาฮอยลุนลงมาแทนแรชฟอร์ดเพื่อซื้อความสดในช่วงท้ายครับฮอยลุนที่ลงสำรองมาสามเกมเนี่ยแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเวลาฟิตกว่านักเตะที่อยู่ในสนามมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเขาสามารถจะเบียดเบียดตันๆเก็บบอลด้านบนได้แล้วก็ทะลุเข้ากรอบได้หลายจังหวะฮอยลุนเป็นคนที่ทำให้เกมด้านบนเนี่ยแมนยูเต็ดเก็บบอลได้นะครับโดยเฉพาะท้ายเกมที่ทดเจ็ดนาทีฮอยลุนเบียดแย่งบอลมาได้ครับยูไนเต็ดก็ซื้อเวลาเพิ่มไปได้อีกบวกกับซิตี้ไม่ได้บุกต่อเนื่องในช่วงท้ายครับแล้วเทนฮากก็เลือกจะเก็บผลงานแข่งขันส่งลินเดเลิฟกับเมาส์ลงมาปิดเกมเล่นสามเซนเตอร์แล้วก็เมาส์มาบดบี้เป็นพลังงานตรงกลางนะครับก่อนเกมนี้เอริกเทนฮากทำให้แฟนยูไนเต็ดรู้สึกเหมือนเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาในปีที่แล้วในยูโรปาลีกครับยูไนเต็ดสถานการณ์เป็นรองเป็นทีมที่ถูกมองข้ามไปแต่เทนฮากก็กระตุ้นแฟนบอลกระตุ้นนักเตะว่าเขาเชื่อว่ายูไนเต็ดทำได้ครับแล้วก็เราจะคว้าชัยชนะไปด้วยกันการพัฒนาเดียโก้ดาโลการพัฒนาคอบบี้ไมนู พัฒนาเลอันโดกานาโชขันเกมรับให้แน่นขึ้นจากตัวหลักที่ทยอยกลับมารักษาโมเมนตัมของทีมเอาไว้ไม่ให้เสียห้องแต่งตัวไปโอนาน่าพัฒนาขึ้นในจังหวะป้องกันบูโดแฟนเดสเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นทั้งจังหวะการควบคุมอารมณ์มีสมาธิ ลามูสไฮลุนที่เป็นกองหน้าเข้ามาของเราในอีกหลายปี ล้วนแล้วจะต้องให้เครดิตเทนฮากทั้งนั้นครับกับสิ่งที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้แม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะผลงานไม่ดีแต่ว่ามีแชมป์ติดมือและเป็นแชมป์ถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ เอริกเทนฮากพาทีมไปที่เวมบลีย์สี่ครั้งในสองฤดูกาลที่เขาอยู่กับทีมครับปีที่แล้วชนะนิวคาสเซิลในนัดชิงลีกครับไปชิงกับแมนซี่แล้วแพ้ปีก่อนปีนี้พามาที่เวมบลีย์สองครั้งชนะโคเวนทรีในรอบรองแล้วก็นัดชิงชนะแมนซี่ล้างแค้นได้สำเร็จครับส่งให้เชลซีต้องไปเล่นคอนเฟอเรนซ์แทนยูไนเต็ดคว้าโควต้ายูโรปาลีกและก็นิวคาสเซิลไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปครับถ้าโค้ชมีขุมกำลังที่พร้อมรบใช้งานได้ตรงตามสเปคเขาสามารถทำฟุตบอลสนุกๆให้คุณดูได้ครับด้วยวิธีการต่างๆมากมายรับแล้วโต้เล่นหลังลายหรือ combo บุกร่วมกัน pressing เล่นในแบบที่คุณต้องการได้ครับเชื่อมั่นในแผนงานระยะยาวเชื่อมั่นในโปรเจกต์ที่จะดำเนินต่อไปฤดูกาลหน้ายูไนเต็ดจะกลับมาดีขึ้นอย่างที่พวกเราคาดหวังเอาไว้แน่นอนจากบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในฤดูกาลนี้ครับหากชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ